ท่ามกลางมหาสมุทรแปซิฟิกอันกว้างใหญ่ มีเกาะหนึ่งที่ถือกำเนิดจากพลังใต้พิภพอันดุดัน ที่นี่คือฮาวาย ดินแดนแห่งไฟและทะเล และณใจกลางของมัน มีภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลก เมานาโลอา ยักษ์หลับที่หล่อหลอมเกาะแห่งนี้ให้เป็นดังที่เราเห็นในวันนี้ เมานาโลอา ตั้งอยู่บนเกาะบิ๊กไอแลนด์ รัฐฮาวาย ประเทศสหรัฐอเมริกา ชื่อของมันมาจากภาษาฮาวาย แปลว่าภูเขาที่ยาวใหญ่ และชื่อก็บ่งบอกได้ชัด เพราะเมานาโลอา มีความยาวกว่า 120 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่กว่า 5,000 ตารางกิโลเมตร หากวัดจากฐานใต้น้ำจนถึงยอดสูงสุด มันสูงกว่า 9 กิโลเมตร สูงยิ่งกว่าเอเวอเรสต์ และเป็นภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทั้งปริมาตรและพื้นที่ เมานาโลอาเป็นภูเขาไฟชนิดโล่ ลาวาของมันไม่ระเบิดรุนแรง แต่จะไหลยาวเป็นทางกว้าง สร้างภูเขาและที่ราบใหม่ทีละน้อย การปะทุครั้งแรกที่มีบันทึก คือในปีคริสต์ศักราช 1843 และนับแต่นั้นมันได้ปะทุขึ้นแล้วมากกว่า 30 ครั้ง ล่าสุดในเดือนพฤศจิกายนปี 2022 หลังจากหลับไหลมานานถึง 38 ปี ลาวาได้พุ่งขึ้นสูงกว่า 60 เมตร และแผ่ขยายออกไกลหลายสิบกิโลเมตร เหมือนยักษ์ที่ตื่นจากนิทราเพื่อเตือนให้โลกรู้ว่า เขายังมีชีวิตอยู่ นอกจากความยิ่งใหญ่ทางธรรมชาติ เมานาโลอา ยังเป็นห้องทดลองของนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก ที่นี่คือจุดตั้งของ Mauna Loa Observatory สถานีวัดระดับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศ ซึ่งเริ่มเก็บข้อมูลตั้งแต่ปี 1958 ผลลัพธ์ที่ได้คือกราฟ Keeling Curve หลักฐานสำคัญที่เผยให้เห็นว่า โลกของเรากำลังร้อนขึ้นทุกปี ยักษ์แห่งไฟจึงไม่ได้เป็นเพียงภูเขาไฟ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ด้วย สำหรับชาวฮาวาย เมานาโลอาไม่ใช่แค่ภูเขา แต่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่สถิตของเพเล เทพีแห่งไฟและภูเขาไฟ ตำนานเล่าขานว่าทุกครั้งที่ภูเขาไฟปะทุ คือเวลาที่เพเลแสดงพลังแห่งชีวิตและการสร้างสรรค์ ไม่ใช่การทำลายแต่คือการเริ่มต้นใหม่ บริเวณรอบๆภูเขายังเป็นแหล่งธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยพันไม้เขตร้อน และสิ่งมีชีวิตที่พบได้เพียงที่นี่เท่านั้น แต่พลังแห่งไฟย่อมมาพร้อมอันตราย การปะทุของเมานาโลอาในอดีต เคยทำลายบ้านเรือนและถนนหลายแห่งในปี 1950 และ 1984 ลาวาไหลเข้ากลืนทุกสิ่งที่ขวางหน้า หน่วยงาน USGS และ Hawaii Volcano Observatory เฝ้าติดตามการสั่นสะเทือน และอุณหภูมิใต้พื้นดินตลอด 24 ชั่วโมง เพราะไม่มีใครรู้ว่า เมื่อไรยักษ์แห่งไฟจะตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เมานาโลอาอาจหลับไปอีกหลายปี แต่ภายในนั้นยังมีไฟที่ไม่เคยดับ ยักษ์แห่งฮาวายผู้ยิ่งใหญ่ ยังคงเต้นอยู่ใต้เปลือกโลก คอยเตือนมนุษย์ให้รู้ว่า โลกนี้ไม่ได้เป็นของเรา แต่เราเป็นเพียงส่วนหนึ่งของโลกเท่านั้น